ไปเอา
อาเตะเตะซ้าย
ไม่เป็นไงบ้างครับน้องวันนี้
ครับผม
ก็ก่อนที่จะพลาดนี่ก็ถือว่าทำได้ดีเลยนะจังหวะเตะซ้ายสวยๆต่อยซ้ายเนียนๆเลย เกิดอะไรขึ้นครับน้อง
มองไม่ทันครับ
มองไม่ทัน
ครับ เห็นเนี่ยหมัดซ้ายหมัดเดียว
อืม นับแรกมึนไหมครับขึ้นมาดูเหมือนไม่มึนนะเราลุกเร็วมากเลย
ครับ ครับผม มึนอยู่ครับ แต่มัน
อ๋อเอาแต่ว่า
สะดุ้งขึ้นครับ
ด้วยสัญชาตญาณเนาะแล้วนับที่สองครับเป็นไงโดนฮุกซ้ายตอนนั้นดูเหมือนจะไม่ไหวแต่เราก็ยังฝืนขึ้นมาอีก แต่ว่ามันมันมันเกินจะต้านเลยเนาะ
ครับ
พอโดนช็อตแรกไปแล้วมันก็สะสมใช่ไหม
ครับผม
ผิดหวังไหมครับวันนี้น้อง
ก็เสียดายผิดหวังอยู่ครับ
เสียดายเนาะ
แพ้แพ้บ่อยครับ
เกิดอะไรขึ้นครับช่วงหลังดูเหมือนว่าฟอร์มลุ่มๆดอนๆ
ครับ
มันเป็นยังไงร่างกายไม่มาหรือว่าความมั่นใจไม่มี
ก็ร่างกายก็มีส่วนนะครับ
อืมอืมอืมนะมีอะไรจะพูดกับแฟนคลับ เอฟ ซี ที่ให้กำลังใจเราวันนี้ครับน้อง
ก็ ขอโทษด้วยครับ วันนี้ผมทำเต็มที่แล้วครับ ไว้หน้าค่อยกลับไปแก้ไขใหม่ครับ
ครับผมน้องสู้ต่อไปครับเป็นกำลังใจให้ครับผม